วันนี้วันที่27กุมภาพ,พันธ์พ,พุทธศักราช2,568เป็นวันที่56ที่ข้าพเจ้านายธวัชชัยขอถวายเสียงสวดสาตยายพระสูตรพระบริตและมตลต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรม,มบูชาสังฆบูชาและอาจารย์พยาบูชาแดกปูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีจิตระ,ะลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอัคระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเน,นื่องด้วยเืิ บทที่หนึ่งบทสวดชุมนุมเทวดาสามาตาจากาวาเวสุอัตตาขันธาตุเทวดาสธมาธธรรมมีลาชันสาสุนาตุสาธามุปาทางสาเกกาเมจโลเปคิริสีคาลาตาเตจันตาลิเควิมาเนตีเปลาเทศจักาเมตาลูวนาคายเนเคหาวาทูมีเขเตภูม,มาเยนตูเทวชาลา วีสามียาขาคันทัพะนาคาตินฐานตาสันติเกยังมูนี ว ribution, uten, ่าล่าวจ้นางสาตโวมีส um ุนันโทธรรมมาสวนากาโลอายามหาทันตาธรรมมาสวนากาโลอายามหาทันตาธรรมมาสวนากาโลอายามหาทันตาบทที่สองบทบูชาพระนาฏไตยอิมินาสกาเลนาผู้ทางติปูชิยามิอิมินาสกาเลนาธรรมังติปูชิยามิอิมินาสกาเลนาสังฆังติปูชิยามิบทที่สามบทกลับพระนาฏไตยอะระหังสัมมาสัมพุทโธพระกวาพูดทางพระวันตามพระกวาเทมี สวาค er ่ะโตภควะตาธโมธามังนัมัสซามีโสปฏิปันโนภควะโตสร้างควสร้างโปสร้างคังนมามีบทที่สี่บทสวดนามากาสีทีคาถานามุตสสะภะวะโตลาโตสร้างมหาสัมพุทธานามุตสสะภะวะโตลาโตสร้างมหาสัมพุทธานามุตสสะภะวะโตลาโตสร้างมหาสัมพุทธา บทที่ห้าบทสวดไต่สารนคมนาประธาผู้ทางสารนางคระชามีทำมังสารนางพระชามีสร้างขั้งสารนางพรชามีทูติยมปีพู้ทางสารนางคระชามีทูติยมปีทำมังสารนางคระชามีทูติยมปีสร้างขั้งสารนางพระชามีตาติยมปีพู้ทางสารนางคชามีตาติยมปีทำมังสารนางพระชามีตาติยมปีสร้างขั้งสารนางพระชามีบทที่หกบทสวดสัจจค리ยาคาถานาถีเมฆสารนางอัญญ์ พุทโธมีสละนังวัลังก์เอเตนะสัจจวะเชนะโสติเมขจุสัพปทานาถิเมสละนังอันยังธรรมูมมสละนังวัลังก์เอเตนะสัจจวะเชนะโสติเมขจุสัพปทานาถิเมสละนังอันยังสังโฆมีสละนังวัลังก์เอเตนะสัจจวะเชนะโสติเมขจุสัพปทาบทที่เจ็ดพุทธานุสติเอเตปิโสภะคะวาละทั้งสัมมาสัมปุโตวิชาจารณาสัมปันโนสุโตโลกะวิทุนะโลปุริสะธรรมะสาราติสะท่าเทวมนุสาวนาภูโตภะวะเตบทที่ธมานุสติ ภวะคาโตภควตาธรรมโมสัตถิธิโกะกาลิโกเอหิปัสสิโกโอุปนัยโกปัจจะตังเวทิตโพวินยูหิเตบุตริกาสังฆานุสติสุปฏิปันโนภควโตสาวสังโฆสุปฏิปันโนภควโตสาวสังโฆยญายาปฏิปันโนภควโตสาวสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวสังโฆลญาติทางจัตตาริปุริสายุพานิอัฏฐปุริสัปุคลาเอสัปภวโตสาวสังโฆอาหุไนโยปาหุไนโยทักขิไยโยอัตตัลีกาลนิโยานุ ตัลังคุณญาเิตังโลกา,าติบทที่สิบรัตะนสูตรญานิธาภูตานิสามาคาตานิภูมาดวายานิวอาตาลิเคสาเพวะปุตาสุมาดาภาตัวอาทโทปีสาหากาจาสุนตุภาสิตังตังสสมาหิปูตานิสเมิธาสาเพเมตังกา,าโลทามานุสิยาปัญญาทิวาจาเราโต จ่าพาลาติเยพาลิงตาสมาหิเนราคาธาอาปามาตายังกินจีวิตังอิทาวาหูวังวาสังเกสุวายังรัตนังปณีตังนาโนูสามาดีตาทาคาเตนาีธรรมปีพุทเทรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสวันติหุนตูขายังมิลาคังอามาตังปณีตังยาแานาคาสักายามุนีสมาหิโตนาเตนะ นาเมนาสมาธิกินจีทำปีทำเมรดลังมณีตังเอเตนาสจเจนาสวันติหุ่นตัวยำปุถเสโทปริวานายิสุจิงสมาธิมานาตาลิกัญญามาหูสมาธินาเตนาสมโมนามิฉัติดีธดีทำปีทำเมรดลังมณีตังเอเตนาสจเจนาสวันติหุ่นตเยปุคาลาอันถัสาตังภาษาจตาลีเอตานิยุคานิหติเตทักกิเลยสุขตาสาวกาเอเตสุทินานิมาหะพารานิอีทำปีทำเก นาตังมณีตังเอเตนะสัจเจนะสวันติหุนโตเยโสปายุตามานาสาหาเหนานิกามิโนโภตมาสสะนาหิเตปัติปตาอะมาตมิไคหัสธามุธานิพุติงกุชมานาอิธรรมปิสังเกตนาตัลังมณีตังเอเตนะสัจเจนะสวันติหุนโตยาทีน သာခီလိုပတဝိဉ္စီတောစာတုတိပ္ပါတေပိအသမ္ပာကတိယောတတုမမံသမ္ပိသံဘောသမိယောအာရိယသာဇာနီအာဝေချပါသတိဣဓပိသံခေတနာမနီတံအေเตနသัจเจနာသ ्वन् တိဟောန်တောရေအာရိယသာဇာနီ วีภาวะญาติคมทีลาปเยนสุเทศิตานีกินจาปีเตโหตีโหสัปามาตาณเตภาววังอธรรมามาทียันติอิธามปีสังเคระดังมณีตังอิเตนสัจเจนาทวันตีหุ่นตังสหวาสาทันสนาสัมปะทายาตายาสุธรรมาชาหิตาภาวติสักกายาทิติวิธีกิจจิตตันจาสีลังภัตตังวาปิยาตาเทรยินจิจตะหูปายยิจา วิปามุตโตชาจาพิธานนีอาภาโพกาตุงิทมปีสังเขลังนามนิตังอิเตนะสัจเจนะทวันติโยนตัวยินจาพิโสกมรมการโลติปาปังกาเยนาวาจายุทาเจตสาวาอาภาโพโสตัสปฏิชาชายาอาภาพาตาทิธาปัสสา โมตตาอีธรรมปีสังเกต,ตุนาลามินตังเอเตนะสัจเจนะสุวันตีหุ่นตัววานาปภูเกียธาภูสีตาเกคีพานาม,เมาเสปาธรรมะสมิขีเหตาทูปามังธรรมาวลางนาเทไายนิพานาคามิปารามหิตาอยากีธรรมปีพุทธะลานามินิตังเอเตนะสัจเจนะสุวันตีหุ่นตัววาโลวลวันยูวาลาตัวาลา အလောအနုတတောဓမ္မဝါလံကတိသယိတံဘိကုသေရတနာမဏိတံယေတေနစัจเจနာသဝတိဟော न्तु ခီနာပုလံနာဝကတိသမ္ဘဝံဝိလာတာจิตายာကိကေภาဝသမิเตခီနာတိသဝိလူနိသာသနိပတိတိလာယသာယာဘာတိပိုဤတံဘိသံစံကေတရတနာမဏိတံယေတေနစัจเจနာသဝန္တိဟော न्तु ယာទីနာပုတ ानि သမ္မခတ ानि ໂဟມານိဘာຍານိ വാ တာလိကေသထာကံเทวาโน ซาปุจิตังพุทธังธรรมะสวัาทิโหตุยานิธาพุทธานิสัมมาทตานิโมานาวายา นิวาอตาลิเกะตถาคตต่งเทวานุสสปุชิตังคามังนามาซาโทวาติหุตุยานิยาคุตานิสมมาคตานีโหมานิวายานิวาอตาลิเกะตถาคตต่งเทวานุสสปุชิตังสักานามาสมาโทวาติหุตุบทที่สิบเอ็ดอาดาติยามปรินสัพพโลคาวินิมุโตสัพพัสตาปวชิตโตสัพพาเวรมติการตุนิภูโตจตุวังภาวะสิปิโยพิวัญชตุสัพพโลโควินาสตุมาเตภาวัตมันตลายโยสุขีติคายุโภาวะพิวัฒนัสิริสานิจามุทาปจายโนจต เรารำมาวันอาทิตยอายุวันโนทุกข้างผ้าลังวงันที่สิบสองอาทิตย์ตริยายสู เอวันเมสุตังเอกังธรรมยังภะวากายยังวิหราติกายาสิเซสตตถิภูสาหาเซนาตาลโคภะวานิภูอามาเจสซซาพังภิเขเวอทิตังกินจาเขเวซาพังนิตังจาคูจิเขเวอทิตังรูปาอทิตังจาคูวิญญาณังอทิตังจาคูสัพพะโสอธิตยามปิทังจาคูสาพาสัปพะเายอุปาชาติเวทิตังสุขังวาทุขังวาอะตุขามาสุขังวาตัมเปียอทิตังเกนาอทิตังอธิตังลาขากินาโทสังกินาโมหกินาอทิตังชาติยาชาลามาลาเนนาโซเกยิปาลีเว ဣဒ္ဓုဂေဓမ္မာရံသိဥပายာစေယီအတိဒတိဝါသမိသောတံအတိတံသာသာတိတာသောတံဝိညာဏံအတိတာသောတာသာပါသောအတ္တောယံတိဌာန် သောတာသမ္ဖသပာစာပါတ္တယောឧបာစာတိဝေတတံทุกขังဝาทุกขังဝါအတူခာမสุขังဝาทံပိအတ္တံເກນາດິຕັງອະດິຕັງລາຄັງທີ່ນາທောສັງທີ່ນາໂມຫະກິນານາດິຕັງຊາຕິຍາຊາລາມາລາເນນາສොກິປາລີເທວະອີທຸຂະເຫີໂທມະນາເສឧបາຍະເສກິອະຕິນະເທວະທາເມຄານັງອະຕິຕັງກັນທາດິຕາຄານະວິນຍານັງອະຕິຕັງຄານະສမ္ພະໂສອິໂຕຍະປິທັງຄານະສမ္ພະສາພາຈະຍາឧបາຊາຕິဝေတံທຸກຂັງဝาทຸກຂັງဝါອະທຸກຂະມາທຸກຂັງဝาทံປິອ ကိနာတောသံကိနာတောဟကိနာအာသီတံသံသီအာသလာမာနသောကိပလိတိဝေဟိသုခိโทမနာသိဥပယသိအသီတေဝါသမေชีဝဟာတ္တာလာသာတ္တာชีဝဟာဝိညာနာတ္တာကိဝဟာသာပါသောတ္တောယာတ္တိသာ យាយសំផសាបាជាយឧបជាតិវេតតង្គងវទង្គងវអទង្គងវទង្គងវទាបិយតង្គេណាតិតង្គតិតង្ឡាកគុញាតោសៈគីណាមោហគីណាថាតិដងសាធិយាសាលាមាលានេនាសង្ឃីបាលីធីវេអិទុខេធីធមរាសេឧបាយាសេអធិតន្តីកថាមេកាយោតិតោបោតាផាតិតាកាយាវិញ្ញាណាអធិតាកញ្ញាសំផសាធុតិយមពីថាងនាយាសំផសាបាជាយឧបជាតិវេតតង្គងវទង្គងវអទង្គងវបង្គងវទាបិយតោគេណាតិតង្គតិតង្ឡាក อโหมหินาอาริดังสาติยาสาลามะลานีนสอกิอิปะริติเววีตุเกโตมะเสยูปายะเสยิอะทินัตติวะทามิมโนจิตโตธมาริตามโนวิญญาณังอะทิงมโนธัมมาโสอิโตยัมวิทังมโนธัมมาสัปปะตายะอุปาทิเวทะทันตุขังวาทุกังวาอุปมาทุกังวาตัปเป သရီတံဂေနာတိတံဂလံအင်္ဂိနာသောသင်္ဂိနာမောဟဂိနာအင်္ဂိနာအာဒီနာသာရိယာသာလမာလနေနာသောကေဟိပလိတိဝေဣဒုခေဟိသောမလာစေဟိဥပါယစေဟိအတိတံတိဘာသမီဧဝံပါသမိဝေကုတဝါအာလိယာသောဝကောဇောပုသမီပိနိန္ဒတိရုပေသုပိနိပိစ္စတိဇကုမိညာနေပိနိန္ဒတိဇကုသဘာစပိနိန္ဒတိယာမိသံဇကုမ္ပ္ပသပာစာယောဥပါစာတိဝေထတံတုက္ခဝါတုက္ခဝါအသူက္ခာမသုက္ခဝါတာသမိပိနိန္ဒတိသောတံသမီပိနိန္ဒတိသတ โสตาวิญญาณีปีนี้พินติโสตสาภเซีปีนี้พินทติยามีทางโสตสาภสาปาจจะยาอุปาชาติเวทังทุข้างวะทุข้างวะอธุกขรมาทุข้างวะตาามีปีนี้พินชาติคานาสมีปีนี้พินชตีคานเุปีนี้พินทติคานาวิญญาณีปีนี้พินทติคานาสาภสซีปีนี้พินทตียามีทางคานาสาวาสาปาจจะยาอุปาชาติเวทังทุกข้างวะทุข้างวะอธุกมาทุข้างวะตาสมีปีนี้พินชาตีทีวะห้ายัปีนี้พินทตีลาเสทุปปีนี้พินทตีทีวะห้าวิญญาณ จีวาหาสามพาเสตปีนี้ผิตติยามพิทางจีวาหาสามพาัาปัจยาปุปจชตติเวทัตังทุขังวาทุขั้งวาอาทุขามาทุขังวาตางสมมมีนี้ิินาเต กายาสมิปีนี้ปินทาติโพธัเพสุปีนี้ปินทาติกายาวิญญาเนปีนี้ปินทติกายาสัมภเสปีนี้ปินทติยํมีทางกายาสภาสภาปายาอุปาชติวทศทั้งทั้งวาสุขังวาอทุกขัาสุขังวาตาสมิปีนี้ปินทเตมานาสมิปีนี้ปินทารีธเมโสุปีนี้ปินทติมโนวิญญาเนปีนี้ปินทติมโนสัมภเสปีนี้ปินทติยามีทางมโนสมภาสภาปายาอุปาชติเวิทศทั้งทังวาสุขังวาอทุกขัาอุกขังวาตาสมิปีนี้ปินทเต ผิดทางวิลาชาติวิลาคาววิมจาติวีมุตตาสมิวิมุตามิติยานณโหติกีนาชาติบุติตามความเมตติยังกาตังเาลดมียังนาปะลังอธิตายาติปะชาณาจิตนจาโมโฌาปังวาอาตามาเตงพิภูหวะโตบาลสิตาอภพินาทุกีมาสมาจาปปนาเบยยกาลานัสมิงพัญญามาเนตาสาภิกขุสาหาสาอนุปัฏยาอาสาเวหิจิตานิวิมุติสุเตบทที่สิบสอนันตแลขานาสุตัง ဧဝံမေတုတံအေကံသမ္မယဘဂဝါဘာလနာစီရာမီဟာလာတီအစီပတေနေမိခါသာယာယလေတာလဟောဘဝဘာဇဝါဟိရိဘိကဝါမတေသီရူပံနိကမေအနတာရူပံ จายจทางพิเวอาตาอาภาวิสานรยจทางรูปังอาภันทายาเจ้ามาเตยยาลาเพิดาเจ้ารูเปวังมีรูปังวัดตัวเอวังมีรูปังมาหุติติยาสมาเจ้าโพพิเวรูปังนาตาตาสามารูปังอภันทายาสังว่ตเตีนาจาราพาติรูเปเอวังมีรูปังหัวตัวเอวังมีรูปังมาหุติติเวียนนาเวทนาจาใจทางพิเวอาตาอาภาวิสานรยจทางเวทนาอภัทายาเจ้ามาเตยยาลาเพิดาเจ้าเวทนายาเอวังมีเวทนาหัวตัวเอวังมีเวทนามาหุติติยาสมาเจ้าโพพิเวเวทนา อานาตาตัสมามาเวทนาอภัตไชยสาวัตตีนาจราภฏติเวทนายาเอวังมีเวทนาหุตโเอวังมีเวทนามาหสิเต สัญญาณนันตตาสัญญาอีทางพิเวสัญตาอภาวิสานายีทางสัญญาอภทานยาสั่งวัาเตยยาลาพีธาจะสัญญาญาเอวังมีสัญญาหตุเอวังมีสัญญามาหัวสี่ทียาสมาจะโภพิเวสัญญานันตตาตาสมาสัญญาอภารทายาสั่งว่ตเตยนาจาราภเจสัญญาญาเอวังมีสัญญาโหตุเอวังมีสัญญามาหัวสี่ทีสั้งฆารานันตาสั้งฆาเราจะอีทางพิเวสัญตาอภาวิสานายีทางสั้งฆ้าลายาสั่งว่ตยอยุลาภีธาจะสั้งฆ้าเหล็กสูเอวังมีสั้งฆ้าลาหตุเอวังมีสั้งฆ้า มาเฮสุตียสมาจคงพิเวสร้สงางคาลานะตาตาสามารถสร้างคาลาอภาัยานย์สร้างวัดตันตี နာတလဟတိသက္ခာလေဆိုေဝံมีသက္ခာလဟောတုေဝံมีသက္ခာလာမာဟိสุเตวิญญาณังนတာวิญญาณังจဟိသังคเวนတာဩဃိသနာဟိသังวิญญาณังအပ္ပသယသမတ္တယရာဖေတဇวิญญาณေเอဝံมีวิญญาณังဟောတုေဝံมีวิญญาณังမဟောสิဣဉ္စ samāca โภิงเววิญญาณังนတာตัสสะมวิญญาณังอภาทยသมตะทีนเจรา pathi วิญญาณေเอဝံมีวิญญาณังမဟောสิဣဉ္စวิญญาณัง มาโหติติตังยิญฺมานยถาวิเวรูปานิจังวานิต่างวาทีนิต่างมาพันเตยมนานิตํทุกขํวาตํทุกขํวาทีทุกขํมนเตยมนานิจังทุกขํวิงฺคิมามหํอาคาลานูตังธมฺมานุปฏิโกเถตํมมาเอโตสตฺถามานีเมโตอตฺตาตีโนเหตุตํพันเตตังเกญฺญตาวิเววินานิต่างวานิต่างวาทีนิต่างวาพันเตยมนานิตํทุกขํวาตํทุกขํวาทีทุกขํมนเต Yang mana nizang tukang niftin maa matamaka lanu tangsa manu basi tungitang mama eso sama ini eso ni atasinoi tangpante tangking manja thamivethana sanja ninja wanijawati ninja wapante yang mana nizang tukang wati tukang wati tukang pante yang mana nizang tukang niftin maa matamaka lanu tangsa manu basi tungitang mama eso sama ini เมโซอาตติโนเตังนเตตังคิงวัญญาริเบทังลนจาวนิจาวตินิจาวาพันเตยามนานิจัทุขังาตังทุขังวาติทุขังพันเตยามนานิจัทุขังวมาลานามัธมกาลานุตังสามานุปสสตุงเฮตัมามเอโซมามีเอโซมีอาตติโนเฮตังพันเตตังคิงวญญทา ဒီခဝေဝိညာဏနိသံဝါနိသံဝတိနိသံဝါပန္တိယမနာနိတံဒုခังဝါသံဝတိဒုခังမတေယမနာနိတံဒုခังမိတိမာမာသမ္မဂါရဏုတံသမ ಅನು ပါတိသူငေတံမမေသောသမာမိအေသောမိအာသတိနောဟေတံဝန္တေ သမာတိဟံဘေယကိဉ္စီလုပဏိတနာခတပ ञ्च ုဝနာဇာတဝါမိဒဝဝလာလိကဝဝဓုမာဝိနဝပဏိတဝါယံธุလေသတိဝသဘံဥပငိတံမမနိသောသမာမီနာမိသောအတတိဝမိတံယထာပုတံသမ္မပညာယသန္ဓပညာကာတိဝိနာတိသနာခတပ ञ्च ုဝနာဇာတဝါမိဒဝဝလာလိကဝဝဓုမာဝိနဝပဏိတဝါယာธุလေသတိဝသဘဝိနာတိမမနိသောသမာမီနာမိသောအတတိဝမိယတံယထာပုတံသမ္မပညာယသန္ဓပံ ยาคาทีตังยาตีตานาคัตตาปัญจุปานาชาตะวาภินาวาอุลังกะวาสุมะวาหินาวะปะณีตาวายาธุเรสันติเกวาสัพภาสัญญานิตังมะมะนิโสนะวามีนามินะเมโสอะทีเอวะมียังยะทาพุทธังสัมมะปัญญายะทันฑะปังยายเกติธังขะลาตีตานาคัตตาปัญจุปานาชาตะวาภินาวาอุลังกะวาสุมะวาหินาวะปะณีตาวาเยธุเรสันติเกวาสัพเพสังฆะนังนิทังมะมะนิโสนะมามีนามิโสสุตตาติเอวะเมตังยะทาพุทธังสัมมะปัญญายะทันฑะปัง ธรังยังกินจีวิญญาณังทิตานาคาตาปัจจุปนาชาตาวาภิดาวาุลาลิกาวะทุมังวาอีนังวาปินีตังวายันตุเลสันเกวาวธรังวิญญาณังเนตังมามาเนสโสะสวามินามีโสอัตตาตีเอวามีตังยถาภูตังธถามาปัญญาญาธรรมธรังเอวอมิสโอมิเวโสตวาริยาวะโกลุปัสสิปีนิพินตติเวทายาปีนิพินตติสัญญายาปีนิพินตเตสังฆาเลสุปีนิพินตติวิญญาณธรรมปีนิพินตตินิพินตังมิราชติวิราคามิมุจติวิมุตตาสมิงมิมุตตา ม nah, so er ีติยานังโหติกีนาชาติปุสตังพมะเจียงกตังกาลนิยังนาปารังอาทิตยายติปชานาทิติธรรมโวจาภาวาอาตมานาปัญจวายกิยาภิโุวัตวัสิตังอาพีนาทุยมาสมัญชาปนาเวยากาลนาสมิปันญามณีปัญจวายกิยานังภิโุนังอนุปาทายาอาสาวะเหติตานิวิมุจิงสุติ